ค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวปุ้นรสข้าวปุ้นขนมจีน คนไทยเขาเรียกขนมจีนเนาะ
อืม
คนอีสานเขาเรียกข้าวปุ้นเด้อ มากินข้าวปุ้นกับคุณยายเด้อมื้อนี้อาหารเช้า
มาแต่สายยาย
มาแต่บ้านจะมาเปิดเปิดกิจการส้มตำ
บอกกระปุ้นยายน่ะ
โอ้ข้าวปุ้นอันร้านอันนั้นน่ะ ร้านที่ขายเสื้อผ้านะคุณน้อยนะแล้วก็กับป้าบ้านกกตูมเพื่อนเลี้ยง
อ๋อ
เพื่อนเลี้ยงฟรี
แสดงว่า
ไปเบิ่งดู
สิไปอัน
บ่แม่นมันอันนั้นละบ่
บ่แม่นถึกเลขวันวันนั้นน่ะโอ้โห
เขาบอกเขาถูกหวยเลยเหรอ
สบายดีเจ๊เป้สบายดี
ข้าวปุ้นเด้อ
สิไปให้แล้วก่อนซื้อเลขบอกกลับตับแตก
เอาไปแต่เขาเจ้า
ตับควายเนี่ยแต่ข่อยซื้อสี่เจ็ดมันออกเจ็ดสี่ อุ้ย
ครับท่านคือน้ำลายตามยายเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ
โอ้ย
อืม
เราเป็นคนน่าหักไว้กับเขา